น้องสาวคิดว่าส่วนไหนของร่างกายเซ็กซี่ที่สุดคนนี้ก่อนดีกว่า
ส่วนไหนแล้วคะ น่าจะเป็นสะโพกมั้งคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสะโพกนะคะ เป็นส่วนที่แบบว่าได้มาแต่กำเนิดคือศัลยกรรมยังไงก็ไม่สามารถทำได้ ใช่เพราะว่าเวลาใส่กางเกงมันก็จะดูเน้นมากไง
อ๋อ สุดยอดคนนี้แหละครับ
Body รวมมากกว่าค่ะ
ไอ้ส่วนเดียวให้ส่วนเดียวอย่าอย่าโลภอย่าโลภ
ส่วนเดียวส่วนเดียว
ไม่เมื่อกี้พี่เขาแอบมองของเรา พี่เขาไม่มองหน้าเรา
อะไรอ่ะ
อ๋อไม่พี่เป็นคนสายตาไม่ค่อยดี
เห็นมองต่ำทุกคนเลยอะ
โอ้ อ้าวส่วนไหน
ก็ว่าหน้าอกค่ะหน้าอกแต่พอทำมาสวย
ใช่ไงก็คือมันเป็นจุดที่แบบว่าผู้ชายจะโดดเด่นแล้ว
อ่า
ใช่ มันแบบว่ามันมันเน้นออกมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีแต่ว่ามันปิดไว้อะ
นี่เรียนอยู่ปออะไรวะเนี่ย
เราต้องไปเปลี่ยนเสื้อแล้ว แล้วพี่คิดว่าส่วนไหนของผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุด
อ่า
ของผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดสมมติมองจากภายนอกแน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นความสูง แต่ถ้ามองจากภายในก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าเป็นอะไร
เอาละครับแล้วคุณล่ะครับ
คิดว่าหน้าอกค่ะ
หน้าอกผู้ชาย
หน้าอกผู้ชาย
เฮ้ยอะไรก็หน้าอกเฮ้ยอย่าเลย
ขอ ขอให้ดูหน่อย
ขอจับหน่อยได้ปะ
ใช่เวลาผู้ชายที่ดูบึกบึนอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยเสริมให้เขาแบบดูเซ็กซี่ว่าเขามีแรง
กล้าม มีแรง
ชอบล่ำๆว่างั้นเถอะ
เออชอบคนมีแรง
เอ้ยเอ้ยโอ้อ้าวหมอเปลี่ยนคำถามด้วย
เอาไปพื้น
สติจะแตกตาย
มีเรื่องอะไรอยากระบายปะคะ
เออแบบทุกข์ใจอะหนักอกหนักใจ
เออเบื่อ
ถ้าเรื่องที่อยากระบายอะค่ะ ก็อยากบอกว่าวันๆนะคะ เจอแต่คนโรคจิตอะค่ะ ด้วยแบบอาชีพของเราหลายๆอย่างแล้ว เจอแต่คนโรคจิตค่ะ อยากถามคำนึงค่ะว่าแบบไม่มีเมียเหรอคะ
อ่า
คุณไม่มีเมียเหรอคะใช่แบบ
จะมาใคร่อะไร
ใช่แบบว่าเมียที่บ้านไม่มีเหรอคะ หรือไม่ก็น้องอุ้งค่ะ แฟนคนแรกของเขาอะไปใช้เถอะค่ะ
อ๋อก็เพราะโรคจิตนั่นเลยไม่มีเมียอ่ะแล้วคุณล่ะครับมีเรื่องอะไรจะ
อย่างระบายก็คงเป็นแนวเดียวกันนะคะเวลาผู้ชายมองทำไมเขาต้องมองต่ำอะคะ
หาเศษเหรียญอะไรทำหล่นทำเงินหล่น
ทำไมต้องมองต่ำอะคะพี่ <laughs> ไม่ใช่
มันเป็นธรรมชาติวันไหนผู้ชายไม่มองแล้วจะเสียใจ
เออเนาะต้องต้องง้อให้มองเถอะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศงาน
ก็คนเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คนกำลังครึกครื้นแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ เพลงก็กำลังเปิดแบบว่าครึกครื้นมากเลยค่ะตอน
เอาล่ะเข้าประเด็นเลยดีกว่า
โอเค
คิดว่าส่วนใดของตัวนางฟ้าเนี่ยเซ็กซี่ที่สุด
เซ็กซี่ที่สุด
ปากค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยไหน เออ คิดเหมือนเราเลย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นปาก
ก็เหมือนเป็นอวัยวะที่แบบเหมือนคนมองลงมาก็เหมือนจะเห็นตรงปากไหมคะแบบเวลาทาลิปอะไรก็ทาปากแบบเด่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นจุดเด่นของเราไปด้วย
นะครับ ผมเชื่อนะว่าหนุ่มๆที่ดูอยู่นี่ละลายแล้วล่ะ
เราคิดว่าอวัยวะส่วนไหนของผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุด
หน้าท้องค่ะ
อ๋อเพราะอะไรอะซิกแพคเหรอซิกแพคเหรอ
ต้องเป็นแบบไหนต้องเป็นแบบไหน
ใช่ชอบซิกแพคอะค่ะ
สิ่งชอบซิกแพคเนาะ
ใช่
ไม่ชอบแบบวันแพ็กเหรอ
ไม่ค่ะ one pack ก็แบบ
เน้นๆโอ้โห นี่ซิกแพคซิกแพค เหรอทำไมถึงต้องเป็นซิกแพค
เหมือนเขาจะกอดเราได้แบบอบอุ่นนะคะ
แบบเป็นลูกระนาด แล้วคนที่บ้านมีซิกแพค
ไม่มี
เขาดูอยู่นะเขาดูอยู่
บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
ไปเร่งทำซะค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวตกงานนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรอยากจะระบายบ้าง
ร้อนมากเลยค่ะรู้สึกร้อนรุ่ม
ร้อนที่ไหน
ร้อนอยู่ข้างในค่ะ
จะไปเอาแอร์ติดให้เหลือเกินแล้วมีเรื่องอะไรที่ happy ที่สุดตอนนี้
happy ค่ะเพราะว่าแขกมากันเยอะมากเลยตอนนี้รับลงทะเบียนไม่ทันแล้วค่ะอยากจะชวนมาเพิ่มอีกได้เลยค่ะคืนนี้เรารองรับเต็มที่
เต็มที่นะครับสนุกเต็มที่เลยหนุ่มๆวันนี้สุดยอด
สุดยอดมากค่ะ confirm
ซิกแพคเพียบนะครับเอาละครับเอาไงเอาไง
อ่าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับใครเนี่ยนางฟ้าเราอยู่กับนางฟ้าโอ้พระเจ้าใจจะละลายโอ้ เอาละครับโมไม่กล้ามองเลยเอาเป็นว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศงานในวันนี้
โอ้มันมากค่ะคนเยอะมากแน่นมาก
โอ้แน่นมาก
แน่นมากแน่นมาก
โอ้ยอมรับว่าแน่น
อะไรวะ
อ่างานครับคนมันแน่นมาก
พี่คิดว่าอวัยวะส่วนไหนของผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุด
อ่า
เซ็กซี่ที่สุดซิกแพคค่ะ
ทำไมถึงชอบซิกแพค
ชอบสัมผัสอะค่ะ
เคยสัมผัสซิกแพคไหมเคยสัมผัสซิกแพค
เคยค่ะไม่เคยเลย
เหรอ
วันนี้ค่ะเราคืนนี้ค่ะ
เฮ้ยผมก็มี สำรวจ
ไปฟิตเนสอะไรนะไอ้นี่ใหญ่เลยใช่
อ้าวคิดว่าส่วนไหนในร่างกายของตัวเองเนี่ยเซ็กซี่ที่สุด
เหนือซิกแพคละกัน
เฮ้ยใช่เหรอ
เหนือซิกแพคเหนือซิกแพค
อ๋อทำไมถึงคิดว่าเป็นส่วนนั้น
ก็มีดีอยู่ส่วนเดียวค่ะ
โอเควันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะระบายไหม
โสดค่ะโสดค่ะโสดจริงๆค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ปากตาไคร้ไหม
ปากหน้ามองแบบเจ้าเล่ห์
แล้วมีเรื่องอะไรที่ happy ที่สุดในตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะรอรอคืนนี้ละกันโอเคตามมากันเยอะๆนะคะ
โอ้ยแค่นี้พี่ก็ละลายแล้ว
อันนี้ไม่ต้องบอกนะจะรู้นะคะ
ใหญ่เลยโจ
ทำไมถึงต้องเป็นไร
ก็เวลากอดแล้วแบบ
With somebody who loves me. Dance. Oh, dance with somebody. Come on and dance. I wanna feel the heat with somebody. Dance. Yeah, I wanna dance with somebody. Come on.